อ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาสอนการทำมือเนาะเดี๋ยววันนี้จะสรุปการทำมือให้ครับเป็นคลิปวิดีโอให้เราได้ดูเนาะ ถ้าให้มีคำถามก็เดี๋ยวไปถามในตัวของซูมเนาะอ่ะก็จะมีการทำมือทั้งหมดหลายแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือเป็นรูปของประจุอย่างนี้นะอันนี้คือประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก อันนี้สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าถ้าเป็น x เนี่ยสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษพุ่งเข้าหากระดาษเขาว่าพุ่งเข้าหากระดาษคือยังไงคือ ถ้าเรามีดินสอเนี่ยดินสอนี้นี่พุ่งเข้านะก็คือพุ่งจิ้มเนี่ยตั้งฉากกับกระดาษเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพุ่งเข้าหากระดาษนะแต่ถ้าเป็นแบบจุดอย่างนี้ก็คือพุ่งออกจากกระดาษ นะพุ่งออกจากกระดาษแบบนี้นะพุ่งออกจากกระดาษนะคือตรงข้ามกับเรานั่นเองนะ อ่ะโอเคคราวนี้วิธีการทำมือก็คือทำได้หลายแบบแบบที่ครูเคยสอนไปแล้วคือแบบใช้4นิ้ว นะแล้วก็ขยับไปตามที่เราเคยบอกไปแล้วหนึ่งก็คือ4นิ้วชี้ไปทิศเดียวกับความเร็วที่ประจุเคลื่อนที่4นิ้วที่งอแทนทิศของสนามแม่เหล็กแล้วก็นิ้วโป้งแทนทิศของแรงนั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นว่า <coughs> สมมติว่าเป็นโจทย์แบบนี้นะ สักครู่นะ สมมติว่าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้ อย่างเช่นข้อแรกข้อนี้อย่างเงี้ยประจุกำลังเคลื่อนที่ขึ้นก็คือหมายความว่าเนี่ยเราก็เอา4นิ้วของเราเนี่ยชี้พุ่งขึ้น4นิ้วของเราชี้พุ่งขึ้นนะแล้วก็ทำการงอคราวนี้งอไปทางไหนดีแล้วก็ท่องไปแล้วว่า x เนี่ยสนามไฟฟ้าทิศพุ่งเข้าหากระดาษวิธีการทำให้พุ่งเข้าคือทำไงก็ได้ให้4นิ้วเนี่ยมันงอเข้าหากระดาษเราก็ต้องพยายามคว่ำมือใช่ไหมจริงๆครูเคยให้เทคนิคไปแล้วว่าถ้าเป็น x เนี่ยเราจะคว่ำมือเพื่อให้เราสามารถงอมือเข้าหากระดาษได้นี่นะพุ่งขึ้นงอเข้าแรงจะไปทางด้านขวามือนะแรงคือ force นะ force คือนิ้วโป้งไปทางด้านขวามือประมาณแบบนี้อ่ะสมมติไปทางนี้ทำไงก็เอา4นิ้วชี้ไปทางนี้นะชี้ครูไม่อยากใช้ทางว่าซ้ายกับขวานะเพราะว่านี่ซ้ายกับขวาวิดีโอนี่มันไม่เหมือนกันก็เลยไม่อยากให้เขาว่าซ้ายไปทางนี้ไปทางนี้นะ4นิ้วพุ่งเข้าหากระดาษเพราะว่าเป็น x นิ้วโป้งก็คือแรงไปทางด้านบนอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ประมาณแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นแบบจุด ถามว่าถ้าเป็นแบบจุดแบบขึ้นอย่างนี้ เราก็เอา4นิ้วพุ่งขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอย่างเงี้ยคือเข้าหากระดาษไม่ได้เพราะว่าเป็นแบบจุดคือออกจากกระดาษคำว่าออกจากกระดาษก็คือเขาต้องพุ่งขึ้นงอมือไปอย่างนี้พุ่งขึ้นงอมือนะคำตอบก็คือไปทางด้านนี้นะอันนี้คือซ้ายมือครูนะแต่ก็ ไม่รู้นะว่าซ้ายมือของเราได้เปล่านะพุ่งขึ้นงอมือออกจากกระดาษนะก็คือไปทางนี้4นิ้วคือ4นิ้วคือ4นิ้วที่ชี้ไปแทนทิศของอัตราเร็วที่มันกำลังวิ่งไปทางไหน 4 นิ้วที่งอแทนทิศของสนามแม่เหล็กอย่างนี้พุ่งออกนิ้วโป้งก็คือแทนทิศของแรงนั่นเองนะประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเป็นประจุลบอย่าลืมตอบตรงข้ามอย่างเช่นเมื่อกี้เราใช้มือขวาปุ๊บปุ๊บไปทางซ้ายมือนะ ถ้าเป็นประจุลบอย่างนี้ก็คือตอบตรงข้ามก็คือไปทางด้านขวามือก็คือไปทางด้านนี้นะถึงจะถูกต้องนะถ้าประจุบวกตอบตามมือขวาได้เลยถ้าเป็นประจุลบก็ตอบตรงข้ามนะ ต่อไปท่านต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับกระแสฟ้าก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กได้นะกระแสฟ้าก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ให้สมมติอย่างรูปนี้กระแสฟ้ามีทิศพุ่งขึ้นถ้ากระแสฟ้ามีทิศพุ่งขึ้นเนี่ยก็คือเราจะเอานิ้วโป้งแทนทิศของ กระแสไฟฟ้านิ้วโป้งเราแทนทิศของต้องจำทิศนิ้วดีๆนะครับอย่าใช้นิ้วผิดนะนิ้วโป้งแทนทิศของกระแสฟ้านิ้วโป้งก็ต้องพุ่งขึ้นนะ4นิ้วที่งอแทนทิศของสนามแม่เหล็กนะนิ้วโป้งพุ่งขึ้น4นิ้วที่งอแทนทิศของสนามแม่เหล็กดังนั้นสนามแม่เหล็กของครูเนี่ยจะเป็นทิศเดียวกับ4นิ้วที่ครูงออย่างนี้นะถ้าเรามองลงไปอย่างเงี้ยนะถ้าเรามองลงไปแบบเนี้ยนะพุ่งขึ้นแล้วมองลงไปเราจะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะมีทิศทวนเข็มนาฬิกาไม่เชื่อลองทำตามที่ครูก็ได้เนี่ย4นิ้วพุ่งขึ้นใช่ไหมแล้วเนี่ยนิ้วโป้งไปแล้วก็เนี่ยหมุนเงี้ยแล้วก็เอาตาเนี่ยมองลงไปในรูปเนี่ยนะเราจะเห็นที่ทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองอันนี้คือทิศของสนามแม่เหล็กที่จะเกิดขึ้นนะโดยสามารถคำนวณได้จากสูตรB เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ7 I ส่วนด้วย D นะประมาณนี้ อันนี้สมมติว่ามันพุ่งลงล่ะก็ทำได้เหมือนกันถ้ามันพุ่งลงก็เอานิ้วโป้งชี้ลงเนี่ยนี่คือทิศของสนามแม่เหล็กที่มันเกิดขึ้นใช้นิ้วมือขวาอย่างเดียวนะแล้วก็เอาตามองเข้าไปนะเราจะมีทิศเป็นทิศตามเข็มนาฬิกา ประมาณแบบนี้นะนี่คืออันแรกนะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอ YouTube ไปให้นะครับแล้วก็ไปดูซับได้ โอเคถัดไปคือเลือดแรงที่กระทำต่อประจุนะแรงที่กระทำต่อลวดที่มีกระแสฟ้าในสนามแม่เหล็กนะเราก็สามารถหาทิศของแรงได้นั่นเองนะก็วิธีการทำเอา4นิ้วหันไปทางเดียวกับสนามกระแสฟ้าอันนี้คือกระแสฟ้านะเอา4นิ้วดันไปทางทิศเดียวกับกระแสฟ้า4นิ้วดันปุ๊บสนามแม่เหล็กไปทางไหนเราก็มองเฮ้ยอันนี้เป็นแบบ x นี่ถ้าเป็นแบบ x สนามไฟฟ้าต้องพุ่งเข้าหากระดาษแต่ถ้าครูทำแบบนี้นิ้ว4นิ้วของครูเนี่ยมันกำลังพุ่งออกจากตัวครูอย่างนี้ไม่ถูกครูต้องทำไงครับครูก็ต้องพยายามคว่ำมือนะก็คือทำแบบนี้ ขออนุญาตขยับ <laughs> ขยับนิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยสี่นิ้วพุ่งทางนี้นะสี่นิ้วพุ่งทางนี้งอมือเข้าหากระดาษทิศก็คือทิศลงนะเอาใหม่นะกระแสฟ้าทางนี้สี่นิ้วพุ่งเข้าหากระดาษนะทิศก็คือทิศลงนั่นเอง นะอันนี้คือแรงที่เกิดขึ้นนิ้วโป้งคือแรงที่เกิดขึ้น4นิ้วที่ชี้ไปคือกระแสไฟฟ้า4นิ้วที่งอคือสนามแม่เหล็กนะฮะ4นิ้วที่ชี้ไปคือกระแสไฟฟ้า4นิ้วที่งอคือสนามแม่เหล็กนะแล้วก็แรงจะมีทิศลงงั้นเนี่ย ตัวของลวดเนี้ยจะเกิดแรงขึ้นก็คือหมายความว่าถ้าทำลักษณะแบบนี้ลวดเนี้ยมันจะลงเรื่อยๆโดนแรงกระทำมันก็จะค่อยๆลงเงี้ย ก็คือสามารถไปใช้สูตร sigma F กับ A ได้แต่ถ้าสูตรเฉพาะของอันนี้คือ F เท่ากับ ILB นะ ประมาณนี้แต่สมมติเอาใหม่เอาสมมติเอาใหม่สำคัญงงเอาใหม่สมมติว่าอันนี้เมื่อกี้ทิศไปทางนี้ทางนี้บ้าง ก็4นิ้วไปทางนี้ งอเข้าหากระดาษนะ4นิ้วไปทางนี้งอเข้าหากระดาษเพราะสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษแล้วก็ทิศขึ้นถ้าเป็นจุดก็พุ่งออกจากกระดาษนะ ต่อไป นี่นะ <coughs> อันนี้คือ ลวดโซลีนอยด์นะก็คือเอาตัวขดลวดเหล็กเนี่ยมาพันด้วยลวด นะพอพันด้วยลวดเสร็จปุ๊บนำกระแสฟ้าผ่านเข้าไปนะ เขาบอกว่ากระแสฟ้าเนี่ยจะก่อให้เกิดตัวของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้ซึ่งแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยก่อให้เกิด ขั้วแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วยกันนะกระแสฟ้าก่อให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าก่อให้เกิดแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะอย่างเช่นตัวนี้กระแสฟ้าทิศพุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ไล่กระแสไปกระแสถ้าเราไล่ดีๆเนี่ยพุ่งขึ้นปุ๊บปุ๊บไอ้นี่มันก็จะขึ้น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 หมดเลย วิธีการทำขั้วก็คือทำได้2แบบแบบที่1ก็คือใช้มือขวานะใช้มือขวาเมื่อกี้ครูบอกว่าไอ้นี้ I มันขึ้นใช่ไหมไอ้นี้ก็ขึ้นนะเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อน อันนี้ขึ้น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 หมดเลยนะเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นวิธีการทำมือแบบที่1ก็คือเราจะเอามือ4นิ้วเนี่ยแทนทิศของกระแสฟ้า แล้วโอบมันไว้อย่างนี้นะแทนทิศของกระแสฟ้าแล้วโอบมันไว้ เพราะว่า4นิ้วแทนเหมือนนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยวางปึ๊บเนี่ยก็หมุนไว้ แล้วนิ้วโป้งมันจะพันไปทางนี้นิ้วโป้งชี้ไปทางไหนทิศนั้นจะเป็นขั้วเหนือ นิ้วโป้งชี้ไปทางไหนทิศนั้นจะเป็นขั้วเหนือหมายถึงว่าตัวนี้จะเป็นขั้วเหนืออีกด้านหนึ่งก็ตรงข้ามก็เป็นขั้วใต้ประมาณนี้เนาะ นี่คือแบบที่1แบบที่2ก็คือเราเอาตามองเข้าไปคำว่าตามองเข้าไปคืออะไรอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็คือครูมองเข้าไปฝั่งนี้เลยเนี่ยมองเข้าไปเอามือเอาตามองเข้าไปฝั่งนี้เราจะเห็นว่ากระแสฟ้าเนี่ยมันมีทิศกำลังหมุนเนี่ยกำลังหมุนอย่างเงี้ยเรามองเข้าไปปุ๊บเราพยายามจินตนาการเฮ้ยมันหมุนแบบทวนเข็มหรือตามเข็มนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะพบว่าการหมุนลักษณะอย่างเงี้ยคือเขากำลังขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยอย่างเงี้ยคือหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาอยู่ นะเนี่ยลองมองดีๆแล้วใครจะทำตามครูก็ได้เขียนแล้วก็มองเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็หมุนแบบทวนเข็มนะแล้วเราให้ท่องว่าตามใต้ทวนเหนือนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าทวนเข็มก็คือขั้วเหนือ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรามองฝั่งนี้ เข้าไปเนี่ยเราเห็นกระแสฟ้ามันขึ้นนะเนี่ยตัวเนี้ยนะมันขึ้นนะก็ขึ้นแล้วก็หมุนขึ้นแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยคือหมุนตามเข็มตามใต้ก็คือทิศใต้งั้นอันนี้ก็คือทิศใต้ นะทำได้2แบบ เอาใหม่นะแบบที่1ก็คือใช้4นิ้วพุ่งอย่างนี้โอบเข้าแวะ4นิ้วทางทิศกระแสก็โอบเข้าแวะนิ้วโป้งชี้ไปทางไหนทิศนั้นคือทิศเหนือ ด้านตรงข้ามก็ใต้ไปนะแต่ที่2ก็คือไปมองนะไปมองเข้าไปถ้าเป็นทวนก็เป็นขั้วเหนือถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เป็นตามใต้เป็นตามก็เป็นทิศใต้ ตามมาแบบนี้ นี่คือการเหนี่ยวนำโดยใช้ตัวของกระแสฟ้าก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กนั่นเองนะประมาณนี้เนาะคราวนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งยังไม่ได้สอนในห้องเนาะอีกวิธีหนึ่งคือเราใช้แค่3นิ้ว นี่คือกฎออกมาอีกแบบหนึ่งนะอันนี้แล้วแต่คนชอบบางคนชอบตามแบบนั้นก็ชอบแล้วโอเคเข้าใจแล้วก็ผ่านเลยนะไม่ต้องจำอันนี้ก็ได้แต่ถ้าใครรู้สึกแบบนั้นงงมากเลยอย่างนี้นะครับจำงี้เลยง่ายกว่าแต่ปัญหาคือที่ต้องจำให้ได้ว่าไอ้นิ้วไหนคืออะไรเพราะแต่เรื่องไม่เหมือนกันอย่างเช่นเรื่องเนี้ย <coughs> ครับใช้มือขวาเหมือนเดิมเนาะงั้นมือขวาพยายามรักษาดีๆก่อนจะถึงวันสอบ <laughs> อันนี้ประจุทิศขึ้นนะประจุกำลังขึ้นถ้าประจุกำลังขึ้นนิ้วนั้นแทนนิ้วชี้นะประจุ อัตราเร็วไปทางไหนอัตราเร็วก็คือหมายถึงว่าทิศที่ประจุกำลังเคลื่อนที่ไปทางไหนทิศนั้นจะแทนนิ้วชี้นะนิ้วชี้กำลังขึ้นอย่างนี้นะอย่างนี้คือฟิกนะครับห้ามงอกระจึกกระจึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างนี้คือแบบห้ามขยับขยับได้แก่ข้อมืออย่างเงี้ยกึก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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ห้ามอะไรแบบอย่างเงี้ยแบบเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจึ๊ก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 อย่างนี้ไม่ได้นะห้ามอะไรแบบอย่างเงี้ยโอ๊ยแบบเจ็บจังเลยเนี่ยปืนอย่างเงี้ยผิดนะต้องขยับได้แค่ข้อมืออย่างเดียวนะหรือว่าขยับตัวเองได้นะอย่างเช่นตัวนี้ประจุกำลังขึ้นครูก็4นิ้วชี้ผู้ติดเอานิ้วชี้ทิศขึ้นตามทิศของประจุนะนิ้วกลางแทนทิศของสนามแม่เหล็กใครจดไว้ก็จดนะนิ้วกลางแทนทิศของสนามแม่เหล็กนิ้วชี้แทนทิศของอัตราเร็วนะก็นิ้วชี้ทิศต้องดูดีๆว่าโจทย์ให้อะไรมานะบางทีโจทย์ให้ F มาอะไรก็ต้องเปลี่ยนตามนิ้วของเราด้วยนะอันนี้มันกำลังขึ้นก็คืออัตราเร็วคือ V นะข้อสอบจะเขียนมาให้อยู่นะก็เอา V ทิศขึ้นสนามแม่เหล็กคือนิ้วกลางก็ดูว่าอันนี้เป็น x หรือเป็นจุดถ้าเป็น x ก็คือพุ่งเข้าหากระดาษก็เป็นหน้าตาแบบนี้พุ่งขึ้นสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหากระดาษ นิ้วโป้งคือไปทางนี้เนี่ยที่ครูสั่นๆอยู่นะก็คือไปทางขวามือครูอย่างนี้นะอย่างนี้คือแรงที่เกิดขึ้นนะ อย่างนี้ก็ได้ครับนะแต่เอาใหม่สมมติอันนี้นะ ถ้าใครงงดูมา อันนี้ครูก็เอานิ้วชี้ทิศขึ้นเหมือนกันเห็นไหม แต่นิ้วกลางครูทำผิดเพราะว่าอันนี้เป็นจุดสนามแม่เหล็กต้องมีทิศพุ่งออกทำไงให้เป็นพุ่งออก บางคนบอกก็อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เราจะต้องทำการพลิกแค่ข้อมือเห็นนะ แค่นี้เองเนี่ยคือการไม่ฝืนตัวเองเห็นไหมนิ้วชี้พุ่งขึ้นนิ้วกลางพุ่งออกจากกระดาษนิ้วโป้งไปทางซ้ายมือนิ้วโป้งไปทางไหนทิศนั้นคือแรงที่เกิดขึ้นงั้นแรงเราจะไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะนิ้วชี้พุ่งขึ้นนิ้วกลางพุ่งออกจากสนามแม่เหล็กนิ้วโป้งก็คือไปทางด้านซ้ายมือนี่คือแรงที่เกิดขึ้นนะ นี่แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าอย่าลืมนะนิ้วถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออย่าลืมตอบตรงข้ามนะเพราะนี่เป็นประจุลบก็ตอบไปทางด้านขวาแทนอะไรแบบเนี้ยนะ ตอบตรงข้ามกับสิ่งที่หาได้ เอาใหม่รอบนะสมมติว่าครูเปลี่ยนทิศบ้างไปทางนี้ทำไงนิ้วชี้ไปทางนี้ใช่ไหมนิ้วชี้ไปทางนี้ไปทิศเดียวกับที่มันเคลื่อนที่นิ้วกลางทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กเป็น x งั้นนิ้วกลางต้องมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษงั้นนิ้วกลางครูต้องจิ้มเข้าหาเขานิ้วชี้ต้องไปทางนี้นิ้วโป้งก็ครูดันขึ้นงั้นแรงจะไปทางทิศเดียวกับนิ้วโป้งของครูก็คือมีทิศขึ้นนั่นเองนะถ้ามันลงก็เหมือนเดิมเห็นไหมก็นิ้วชี้ทิศลงนิ้วกลางพุ่งเข้าหากระดาษคำตอบก็คือนิ้วโป้งเนี่ย แต่ถ้าเป็นจุดก็ทำเหมือนกันนะเนี่ยค่อยๆทำตามไปเรื่อยๆถ้าเป็นจุดอันนี้ไปทางนี้ก็เอานิ้วชี้เราพุ่งไปทางนี้ แต่นิ้วกลางของเราผิดเพราะว่านิ้วกลางของเราพุ่งเข้าหากระดาษไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นแบบจุดถ้าเป็นแบบจุดสนามแม่เหล็กทิศพุ่งออกเราก็ได้ไม่ใช่ทำไง ก็คือขยับได้แค่ข้อมือก็พยายามขยับข้อมือแบบนี้นะ อย่างเงี้ยนิ้วกลางพุ่งออกแล้วคำตอบก็คือนิ้วโป้งกำลังลงแต่นี่เป็นประจุลบอย่าลืมตอบตรงข้ามนะ อย่างนี้นะ ส่วนอันเมื่อกี้ทำไม่ได้อย่างนี้ต้องใช้4นิ้วอย่างเดียวนะคือ อย่างเงี้ยกระแสฟ้าก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กอย่างนี้ต้องใช้ 4-5 นิ้วอย่างเดียวนะ อย่างนี้ใช้4นิ้วได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ยใช้4นิ้วได้เหมือนกันก็คือแบบเช่นอย่างเงี้ย4นิ้วกำลังไปทางนี้เราก็เอากระแสอันนี้คือกระแสฟ้านะครับไอตัวนี้ในตัวนี้คือกระแสฟ้านะ กระแสฟ้าแทนนิ้วชี้นะถ้าเป็นอันนี้นะกระแสฟ้าแทนนิ้วชี้นิ้วกลางแทนทิศของสนามแม่เหล็กอันนี้เป็น x ก็คือสนามแม่เหล็กที่พุ่งเข้านิ้วโป้งของเราก็คือทิศพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยถูกนะก็คือพุ่งขึ้นงั้นไอตัวลวดเนี้ยถ้าวางแบบเนี้ยมันจะค่อยๆลอยขึ้นยกเว้นมีน้ำหนักมาฉุดนะแรงกับน้ำหนักอาจจะเท่ากันทำให้ลวดหยุดนิ่งได้ ก็ไปจับสูตรแรงขึ้นเท่ากับแรงลง อย่างนี้ได้นะเราแตกแรงได้เนาะเพราะว่า F ตัวนี้มันเกิดจากการทำมืออย่างเดียวเลยนะไม่มีวิธีอื่นเลยนะแล้วก็จะไปใช้ซิกมา F กับ A ใช้แรงขึ้นกับแรงลงอันนี้แล้วแต่เราเลย หรือถ้าเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็คือนิ้วชี้ทิศลงสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษงั้นนิ้วกลางครูต้องลงด้วยไหมกระแสฟ้าลงนิ้วกลางพุ่งเข้าหากระดาษนิ้วโป้งก็คือไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะไปทางซ้ายมือแบบนี้ก็คือแรงจะไปทางด้านซ้ายมือนะก็คือพอวางเงี้ยตัวจะพยายามกระดึบกระดึบกระดึบตัวเองไปทางซ้ายมือนะเกิดระยะทางขึ้นวัตถุมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดแรงซิกมา F M A ได้หรือจะไปใช้ค่าสูตรหลักนะแต่ก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่โจทย์ที่เขาจะดีไซน์ออกมาส่วนอันนี้ใช้4นิ้วเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เรื่องถัดไปคือเรื่องกฎของเลนส์ก็คือกฎเรื่องการเหนี่ยวนำนะซึ่ง มันหมายความว่าไงหมายความว่าสมมติว่าเราเอาขั้วเหนือมาแหย่นะครับ สมมติว่าครูทำการเอาขั้วเหนือมาแหย่ อย่างนี้นะ นี่ดูนี่เอาขั้วเหนืออุ้ยเขียนอันนี้เหนือ <laughs> เขียนพอเขียนสะท้อนหน้าจอมันเป็นทิศตรงอย่าลืมว่าลืมไปว่ากระจก กระจกเวลาสะท้อนออกมากลับซ้ายเป็นขวาใช่ไหมเรียนไปแล้วเนาะนี้เหนือนะนี่ขั้วเหนือนะพอพุ่งเข้าหากระดาษเป็นยังไง มันจะก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำขึ้นอันนี้คือรูปที่กำลังอธิบายตอนนี้คือไม่มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นเลยนะตอนแรกคือไม่มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นเลยแล้วยางลบครูก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะ ยางลบมันหายไปไหนสักครู่นะ โอเคเรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะ สมมติว่าเราเอาพุ่งนวดขั้วเหนือเนี่ยกำลังพุ่งเข้าหานะกำลังเอาขั้วเหนือพุ่งเข้ามาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยมันจะเกิดการเหนี่ยวนำเหมือนกับว่าเนี่ยมีผู้ชายมาจีบเราใช่ไหมเป็นไงไอคนนี้รู้สึกเราเป็นคนนี้คือผู้หญิงเนี่ยมาผู้ชายมาจีบโอ้เล่นตัวซะหน่อยเถอะแกเข้ามาหาฉันฉันจะไม่รู้เจอแกเป็นคนแบบไหนอยู่ดีเข้ามาขอไลน์เงี้ย <laughs> ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆรู้จักกันก่อนดีไหมคะอะไรแบบนี้เนาะก็จะเกิดการต้านกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้จะเกิดขั้วเหนือขึ้นต้านไม่ให้เหนือตัวเนี้ยพุ่งเข้ามาหา งั้นฝั่งนี้จะเป็นขั้วเหนือเกิดขึ้นเพราะว่าเหนือกำลังพุ่งเข้ามาหานะงั้นเกิดขั้วเหนือขึ้นแบบนี้ อันนี้เกิดเหนือนะครับตัว N เหมือนกันนะ อันนี้ N กลับหัวนะเพราะเราเรียนไปแล้วกระจกกลับซ้ายเป็นขวานะครับพอได้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วยังไงต่อนะในขณะเดียวกันถ้าตรงข้ามสมมุติว่าครูทำพานเอาขั้วเหนือออก พอเกิดขั้วเหนือเมื่อกี้ก่อนถ้าเกิดขั้วเหนือเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราเรียนไปแล้วว่าตามใต้ทวนเหนือ ใช่ไหมตามใต้ทวนเหนือเราก็มองเข้าไปตรงนี้ อันนี้เป็นขั้วเหนือใช่ไหมก็ต้องเป็นทิศตามใต้ทวนเหนือก็เป็นทวนเข็มเราก็มองเอ๊ะถ้าทวนเข็มกระแสฟ้ามันควรจะขึ้นหรือลงดี เราก็มองดีๆเนี่ยมองเข้าไปเอ๊ะกระทวนเข็มก็คืออย่างนี้อันนั้นอย่างนี้ก็คือกระแสฟ้าควรจะขึ้นก่อนแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงงั้นมันกระแสฟ้าควรจะมีทิศขึ้น แบบนี้ก็ได้หรือใครใช้4นิ้วก็ได้อย่างนี้นิ้วโป้งหันไปทางไหนนี่คือเอ้ยทิศเหนืออยู่ทางไหนนิ้วโป้งอยู่ทางนั้นทิศเหนือหาได้แล้วคือตรงนี้นิ้วโป้งเราก็ต้องอย่างนี้ งั้นกระแสฟ้าเราจะมีทิศพุ่งขึ้นนั่นเองนะนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ครับมันแล้วแต่คนทำเลย นะเอาใหม่นะเหนือพุ่งเข้ามาเกิดเหนือต้านไม่ให้เข้าขั้วเหนือไปทางไหนนิ้วโป้งแทนขั้วเหนือได้นะกระแสฟ้าก็พุ่งขึ้นนั่นเองนะหรือใครจะมองเข้าไปปุ๊บตามใต้ทวนเหนือทวนเข็มก็หมุนเอาเป็นทวนเข็มนาฬิกานะก็ต้องมีทิศชี้ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ ในขณะเดียวกันตรงข้ามถ้าเราเอาเหนือออก ถ้าเราเอาเหนือออกคือเอาเหนือต้านไม่ให้เข้านะถ้าเอาเหนือต้านไม่ให้เข้าปุ๊บอันนี้มันก็จะเริ่มรู้สึกเฮ้ยเหมือนคนมาจีบแล้วอะมาจีบโอ้ยไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่เล่นตัวกันจังเลยนะก็ไม่เอาละ หนีดีกว่า <laughs> วันนี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยผู้ชายยิ่งหายากๆอยู่เอาละไปจีบต่อไอ้นี่กลับไปจีบเขาแทนแล้วไปจีบเขาแทนนะก็คือเอาเหนือออกไอ้นี่ก็เกิดขั้วใต้ดูดเหนือไม่ให้ออกนะเอาใหม่นะสมมุติว่าเอาเหนือออก เมื่อกี้เอาเหนือเข้านะตอนนี้เอาเหนือออกอย่างนี้นะเอาเหนือออกเหมือนผู้ชายยังหนีจากเราแล้วไอเราเป็นไงหวงขึ้นมาไปจีบเขาเราก็ต้องก่อเกิดขั้วใต้เพื่อดูดเหนือไม่ให้เข้านะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเกิดขั้วใต้อันนี้คือขั้วใต้นะครับนี่คือตัว S นะแต่ว่ามันเขียนกับหัวมันก็เลยมองไม่ออกนะ คือครูกลับซ้ายเป็นขวาไม่เป็นแหละปัญหา <laughs> ไหนลองดูก่อนเผื่อได้อุ้ยได้ด้วยโอ้เป็นการกลับเขียนกลับซ้ายเป็นขวาได้อย่างรวดเร็วนะอันนี้คือขั้วใต้ก็คือเกิดใต้ดูดเข้าไม่ให้เหนือออกไปนั่นเองนะถ้าด้านนี้เกิดขั้วใต้ขึ้นนะแสดงว่าด้านนี้ต้องเกิดขั้วเหนือขึ้นงั้นนิ้วโป้งของเราก็คือต้องดันไปทางนี้ นะต้องดันไปทางนี้นี่นะนิ้วแบบนี้แล้วก็4นิ้วเราจะมีทิศพุ่งลงนั่นเองนะคือโอบกอดอันนี้ไว้โอบกอดตัวนี้เอาไว้นะงั้นก็คือนิ้วโป้งไปทางนี้นั่นเองนะ ประมาณแบบนี้แต่บางคนบอกอย่างนี้ได้ไหมครูอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ฝ่ามือเราเนี่ยมันต้องหันออกอย่างเงี้ยด้านนี้เสมอ นะออกจากกระดาษเสมอนะประมาณนี้ไม่ใช่ฝ่ามือเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยหลังมือป่ะต้องออกจากกระดาษเสมอนะงั้นด้านนี้จะเป็นขั้วเหนือแทนเนาะ หรือใครจะมองว่าเฮ้ยตามใต้ทวนเหนืออันนี้เป็นขั้วใต้ใช่ไหมก็ต้องตามเข็มก็พยายามหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนลงอย่างนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ละคนมองนะ อันนี้ขั้วใต้ก็จะหลักการเดียวกันนะขั้วใต้ก็หลักการเดียวกันก็คืออะไรบ้างสมมติว่า เอาขั้วใต้แหย่มาเอาขั้วใต้ดูดเราก่อน อุ้ยเขียนกลับหัวอย่าง เอาขั้วต้องครูต้องเขียนกลับซ้ายเป็นขวา เอาขั้วใต้มาแหย่ไอ้นี่เป็นไงผู้ชายมาจีบ เกิดอาการต่อต้านก่อนแกอย่าเพิ่งมาจีบฉันใช่ไหมก็เกิดขั้วใต้ต้านไม่เข้างั้นด้านนี้จะเกิดขั้วใต้ต้านไม่เข้านะ แบบนี้นะเกิดขั้วใต้ต้านไม่เข้าพอเกิดขั้วใต้ต้านไม่เข้าปุ๊บเกิดอะไรขึ้นถ้าด้านนี้ขั้วใต้ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วเหนือนะนิ้วโป้งของเราก็แบบนี้อย่างนี้ผิดเพราะว่าไอตัวหลังมือเราต้องอยู่ด้านหน้านะก็คืออย่างนี้กระแสก็จะลงนะประมาณนี้นะ เอาใหม่นะนี่ขั้วใต้เข้ามาเกิดขั้วใต้ต้านไม่เข้าผู้ชายมาจีบเราจะต้องปฏิเสธไปก่อนถ้าปฏิเสธปุ๊บ อันนี้เป็นขั้วใต้ด้านนี้จะเป็นขั้วเหนือนิ้วโป้งแทนขั้วเหนืองั้นต้องไปทางนี้ฝ่าหลังมือเราต้องอยู่ด้านหน้ากระดาษเสมอนะก็คือกระแสไฟฟ้าจะมีทิศลงนะ จะมองตามเข็มหรือทวนเข็มก็หัดไปมองดูนะไปฝึกมองดูได้นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเอาขั้วใต้ออก ในขณะเดียวกันก็คือขั้วใต้ออกแบบนี้นะ ถ้าเอาขั้วใต้ออกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นผู้ชายไม่จีบแล้วนะเอาว่าผู้หญิงคนนี้ไม่โอเคแล้วนะไปจีบคนอื่นดีกว่าเป็นไงเริ่มหวงแล้วอย่าเพิ่งไปจากฉันเลยเกิดขั้วเหนือตะดูดมาไม่ให้ออกนะนั้นด้านนี้จะเกิดขั้วเหนือขึ้นดูดผู้ชายคนนี้ไม่ให้ออกมานะ ไอ้คู่เหนือนี่มันเขียนยังไงวะ ให้มัน <laughs> กับเขียนยากว่ะเดี๋ยวลองดูสิ เหนือนี่คงจะเขียนยากหน่อย โอ้โหเหมาะ ไม่น่าเชื่อจะเขียนเหนือได้เกิดเหนือดูดใต้ไม่ให้ออกนะครับนะแล้วก็เหนือดันไปทางไหนนิ้วโป้งดันไปทางนั้นเขียนอย่างนี้เนาะอย่างนิ้วโป้งอย่างนี้ฝ่าหัว หลังมือของครูอยู่นะหน้ากระดาษอยู่แล้วอย่างนี้ใช้ได้นะงั้นกระแสฟ้าจะมีทิศพุ่งขึ้นนั่นเอง แบบนี้ เป็นต้นนะไม่ว่าจะเป็นทำด้านซ้ายกับด้านขวาหลักการทำเหมือนกันหมดว่าอะไรจะอันนี้ว่าอะไรจะเข้าจะออกอันนี้คือเรื่องกฎของเลนส์นะ เพราะว่าแม่เหล็กก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้เห็นไหมแม่เหล็กเนี่ยที่เอาพุ่งเข้าพุ่งออกเนี่ยก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้นะนี่คือหลักการของเรื่องนี้เลยนะ ประมาณนี้เนาะก็ลองไปทบทวนกันดูนะก่อนจะถึงเวลาสอบการทำมือนะครับ โอเคบัดดีครับผม